สำบายดีพี่น้อง เอา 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 บัดนี้เอา เฮ้ย ผู้เคลียร์ก็เคลียร์บัดนี้ เอา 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 หัวหน้าไล่บ่ทันแล้ว บักบอสไล่แล้ว เร็ว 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 เอา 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 แผนกเคลียร์ก็เคลียร์ทั้งพี่บัดนี้ เอา
สรุปแล้วคนเคลียร์แบบม่วน เรื่องสิตายบัด
เคลียร์กันเฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานแบบมีความสุข ทำงานแบบมีความสุข ทำไปแล้วก็เล่นไป สาดมาแล้วพี่น้องครับ สาดมาแล้ว สาดที่บ้านขาม ตำบลไพขลาครับ มาแล้ว มาแล้ว จอง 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 จอง
รู้จักว่าจองอยู่
รออะไรพี่น้อง รอที่มาถืกจังหวะเนี่ย บ่ได้ถามยาก บ่ได้ถ่ายาก มาแบบถูกจังหวะ นี่ ทางพี่กับม่วนมื้อนี้ เอา บ่าย 3 กว่าๆ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าย 3 กว่าๆ ปูนี่ละ ปูเลยแม่ ได้จังหวะแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้จังหวะแล้ว ปูเลยบัดนี้ บ่ได้ถ่าแล้ว นี่ นี่ปูนี่
เพิ่นว่าอย่าเหยียบ เหยียบกะซ่าง บ่แม่นเหยียบซุมื้อ
ฮะ พ่อแหลมกันพุ้นละ นั่งอยู่อู่แล้วพุ้นละครับ อยู่อันรถแล้วพุ้นละ
แม่ติงงอนติ
บ่ นั่นยังนั่งอยู่หั่นเนี่ย เอามา มา มา มันคือสาดสอยดาวได้แต่บัดเนี่ย สอยดาวจกไข่ได้ดิ
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว มื้อนี้เห็นพี่น้องได้รางวัลใหญ่หลายๆ เจ้ เอาปู ปูบัดนี้ ปู ปูเลย นั่นวางแนวมาแล้ว เอา มันบ่มีรถเข้าได้ละแม่ เหลือแต่รถอันนั้น เหลือแต่รถลิฟต์ อีหล่าอย่ามาใกล้พี่ลูก รถสะอาด หลักไฟเพิ่นสิถืกแล้วนี่เด้อ มันจะถูกหลักไฟ ปูเลย พุ่น ปืดไปพุ่นบัดนี้ <laughs> บ่เป็นหยังดอก มันเหลือแต่รถอันนั้นบัดนี้มันเหลือแต่รถไอ้ เหลือแต่รถลิฟต์กับรถไฟ รถชุดใหญ่ออกไปหมด เออ นี่จังบ่เป็นตาปิวนี่บัดนี้ สาดใหญ่ นี่ <laughs> บ่ลุกกันบ่ ผ้าห่มพร้อม เอาเตาไฟมาพร้อม
เวทีมาฮอดพี่บ่จ้ะ
นั่นเด้แม่ เขาวางแนวมานั่นบ่นั่นน่ะ
โอ้ วางแนว
เออ นี่ ซื้อรถคันนี้จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ สวัสดี
ฮอดสายเวทีเพิ่นนั่น
นั่นเด้ เหล็กเขาวางมาอยู่นั่น นั่นน่ะ เขากำลังวางออกมานั่น
หมู่เฮาก็ขยับถอยหลัง
พี่เวทนั่น อันแคทวอล์กมาฮอดนั่น เห็นบ่เหล็กวางอยู่นั่น นี่เหล็กชิ้นนี้แหละนี่
โอ้ นี่ละเหล็ก
แต่ว่ามันจะไปอยู่ล้อรถแม่ วางนี่ถึงแล้ว
โอ้ วางนี่
นั่นมันจะไปอยู่ล้อรถนั่น แต่ว่าความยาวมันตรงนี้ นี่
เอาสิมาได้เอ้ย เบิ่งบ่ได้เนาะ
ใส่แม่ เบิ่งได้พอดีเนี่ย หม่องนี้พอดี
เออ พอดี
แต่ว่าเหล็กความยาวของฟอร์ดอะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะขยับไปหาล้อรถพุ่น หม่องนี้ปูได้เนี่ย หม่องนี้ปูได้ เออ นี่ละแม่ บ่ต้องหยับออกมาดอก มันไกลนู่น เวทีเขาอีหลีอยู่พุ่น เออ อันนี้มันเป็นแคทวอล์กที่เขาเดินออกมา
เออ เราบอกแล้วก็เอาบ้านอะไรยาย
ปูเลย คุณแม่ปูเลย
ปูไว้เลย
แล้วก็กลับไปบ้าน ไปเอาเตาไฟมาย่างย่างพร้อม
บ้านตุกข่อยอยู่ไกล
ติ อยู่บ้านใดแม่
ติด
อยู่ฝั่งทางทางพุ่นติ
เลยเฮ็ดจ้ะ
อยู่ฝั่งอัน ฝั่งถนนเส้นนี้ บ้านหยังเกิงมาลำปีกายนี่แม่ บ้านหยังก่อน บ้านหยังก็ลำปีกายนี่ อยู่ฝั่งทางทางนั้น
บ้านตาโนบแล้วก็อยู่ทางฝั่งประตู
บ่นี่แม่ นี่ไปอยู่ฝั่งทางทางนี้แม่ เส้นไปอัน อิหยังก็ทุ่งกุลาอิหยังนี่แม่ เออ เออ บ้านตาโดม แม่อยู่ไกลทางพุ่นติจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> จ้า <laughs> เจอตัวจริงแล้ววันนี้ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว อันนี้สาวๆ นี่จะนั่งอยู่หน้าตู้ลำโพง อยู่นี่ดีละแม่ คันยับไปพุ่นมันถืกเสียงลำโพงดังกระแทกใส่
มาลำคณะนี้ไปทางไหนกันบ่มากางไว้มันบ่ได้เบิ่ง
บ่กางบ่ได้เบิ่งแล้ว
จ้า บ่ได้กางบ่ได้เบิ่ง
<laughs> อันนี้สุดเลยพี่น้องสุดหนองน้ำแล้ว สุดหนองน้ำ เดี๋ยวมัน เจอหลักไฟบ่ เอาถึงเวทีแล้วแล้วพี่น้องครับ เวทีทีมงานก็เสร็จแล้ว ด้านล่างพี่น้องสาดมาตกจังหวะพอดี เอาฟังทางนี้คือบ่มีผู้ปูนะบัดนี้ ฟังทางนี้ว่าท่านมีจักผืนอยู่สาด ฟังนั้นว่าท่านมีผู้ใดปูจักผืนอยู่บัดนี้
เดี๋ยวก็มาอีกตั้งหลายอยู่
เดี๋ยวมาอีก
<laughs> นี่นะมาแล้วบัดนี้
ข่อยบ่มีสิทธิ์ปูหยังเพราะว่าข่อยชอบระบอกข่อยหยัง
อ๋อย่างอย่างเดียว
จักข่อยสิเฮ็ดแนวใดมันหลายหน้าที่เหลือเกิน
<laughs>
เรื่องมองขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่คุ้มงาน
โอ้ทั้งด้านหน้าเจ้ ทั้งด้านหน้า
พุ่นแล้วก็
เปิดประตูใช่ไหมเปิดประตูนี่บ่
จ้า
ประตูอยู่ตรงนี้บ่
ประตูตรงนี้ ประตูเขาวัดสามล้าน ถ้าไม่ทำอย่างนี้กลัวมันตีกันแล้วมัน
จ้า
วิ่งออกกำแพง
อ๋อเอาสรุปแล้วก็คือเราเสียบัตรอยู่หน้าข้างนอกสิแม่
จ้ะ
เขาเสียบัตรอยู่ข้างนอกหรือเสียอยู่นี่
ก็ข้างนอกพุ่น
โอ้ไออันนี้ก็คือเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเราป้องกันเฉยๆเราไม่ได้ขายบัตรหรอกแต่เราต้อง
แต่ว่าเราป้องกันตรงสังกะสีเฉยๆ โอ้วันนี้บัตรเท่าไหร่
ปักโบ
วันนี้บัตรราคาเท่าไหร่
ไม่ได้ขายบัตร
โอ้แต่ว่าปักทุกคนเข้ามาก็คือ
ฟรีเราจะขอปักโบให้ทำบุญ
แล้วแต่ว่าศรัทธาเท่าไหร่
จ้า จ้า
โอ้งานฟรีถือว่างานฟรีก็ว่าได้เนาะคือไม่มีก็ไม่ว่า
จ้า
ไม่มีไม่ว่า
งานฟรีจ้า
เออ นี
มาทับหมู่บ้านนี่บ่ต้องมาเสียบัตรหรอกชมฟรี
่ นั่นเห็นบ่ นี่ตะบ้านหลังยังไงพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็คือเป็นงานฟรีบ้านละฮะหลังละ
บ้านละ 3,000 เก็บ หลังละ 3,000
3,000 เพราะผมเห็นเขามากก็คือต่ำสุด 5,000 3,000 เนาะติดป้าย
โอ้ยเอาบทจากแสนหนึ่ง
2,000 2,000 กว่า
เอาแสนก็มี
ป้าจัดงานนี่ขึ้นมาน่ะทุกปีไหมแม่
บอเขากำลังแบบได้สัญญาบัตรพัดยศชั้นเอกไง
มาแล้วป้ายมาแล้วห้ามย้ายกิ๊กบอสโจนี่พ่อตัวกิ๊กฉันอีกแล้ว เอาคลิปนี้ไว้สนิทสักคนพี่น้องกันพอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง